ให้กับดีเจนุ้ยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณด้วยครับ มาแล้วฮะ
สวัสดีค่ะ
พิธีกรเก่งมากเลยไม่ต้องมีดีเจนุ้ยก็ได้ ขอบคุณนะครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณฮะ สวัสดีครับ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้นุ้ยรับหน้าที่พิธีกรต้อนรับทุกท่านนะครับ เดินผ่านไปผ่านมาที่ศูนย์การค้า Future Park แห่งนี้แล้ว มาหาเราก่อน เดินมาหาเราตรงนี้ครับเพราะที่นี่มีทั้งสื่อมวลชน มีทั้งอินฟลูเอนเซอร์นะครับ มีทั้งคุณลูกค้าที่น่ารักของเรานะครับ และทุกคนที่มาในงานของเราในวันนี้ เปล่งประกายเฉิดฉาย Shine Your Way ทุกคนเลย เพราะนี่คืองาน The RITZ Six Celebration Shine Your Way ปรบมือดังๆฮะ ปรบมือฮะ ปรบชั้นบนปรบมือฮะ ปรบมือ ทีมงาน The RITZ Clinic กำลังคุยกับลูกค้าอยู่ปรบมือครับ อ่ะพร้อมไม่พร้อม พร้อมนะฮะ ข้างล่างเชื่อว่าพร้อมอยู่แล้ว ข้างหลังตัวนั้นฮะ พร้อมไหมฮะ ไม่ตั้งกล้องเหรอฮะ ไม่ตั้งกล้องเหรอ ไกลไปเหรอพี่ ได้ไหม ได้นะ ข้างบนพร้อมไหมครับ ชั้น3พร้อมไหมฮะ อุ้ยตายแล้วคนเยอะแล้ว คนเยอะคุณตื่นเต้น ตื่นเต้น คุณหมอริท-เรืองฤทธิ์ ศิริพานิชผู้บริหาร The RITZ Group ครับขอเสียงปรบมือดังๆฮะ
สวัสดีครับเอาหายไปไหน
ก็อยู่นี่
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
เธอใช้เขามายืน
สวัสดีครับพี่หนุ้ย
สวัสดีครับคุณหมอ
ทำไมไปไกลจังเลยอ่ะ
มายืนให้ซีนคุณหมอไง
จริงเหรออ๋อสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีข้างบนด้วยนะครับสวัสดีครับ
ทุกคนครับ ขอเสียงปรบมือกับผู้บริหารสูงสุดจาก The RITZ Clinic ครับ ปรบมือดังๆเลย
สวัสดีครับ เขินน่ะ
ฮะ
เวลาแนะนำตัวอย่างเงี้ยที่ไรเขินตลอดเลยอ่ะ
ทำไงดี
นั่นน่ะสิมันยังไม่คุ้นชินจริงๆก็ เราก็ออกขึ้นเวทีแต่เป็นดารานักร้องเนาะสมัยก่อนนะฮะฟิวเจอร์ก็มาบ่อย
เอางี้ไหม
ยังไงฮะ
ออกมาแล้วร้องเพลงไปดีกว่า
<laughs> ให้เกียรติเจมส์จิเขานิดนึงวันนี้
อ๋อ
นะฮะ
และดีเจนุ้ยก็ควรให้เกียรติคุณด้วยในฐานะผู้บริหาร
ใช่ วันนี้มาจริงๆวันนี้มาเป็นผู้บริหารของ มาเป็นว่ะมันดูแบบเราเล่นละครไงไม่รู้
คุณคือ ไม่คุณคือผู้บริหารถูกต้องแล้วฮะ
ครับ ครับ
คือหมอริทเก่งมากฮะเราเจอกันตั้งแต่สาขาแรก
สาขาแรกเลยพี่หนุ้ย
ยุคโควิด
เพราะว่าเราเป็นเพื่อนบ้านกันในตอนนั้นใช่แล้วพี่หนุ่ยก็แบบหลงๆเข้ามา
เราเป็นเพื่อนบ้านกันใช่ ใช่ไม่หลงเข้ามาตั้งใจเข้าไปเพราะรู้ว่า The RITZ Clinic เต็มไปด้วยคุณภาพ
ขอบคุณมากครับ
ที่จะพร้อมส่งมอบพลังบวกให้กับคุณลูกค้าทุกคนและความสวยงามที่ติดตัวกลับไปหลังจากก้าวขาออกจากประตูของ The RITZ ปุ๊บสวยเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้าเรื่อง overclaim เดี๋ยวพี่เคลมให้
อ๋อโอเค
เดี๋ยวพี่พูดเอง
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆครับแต่ว่าวันนั้นตั้งแต่เจอกันคือพี่หนุ่ยอ่ะน่ารักมากเพราะเราเจอกันตั้งแต่สาขาที่หนึ่งที่ตอนนั้น
คุณหมอไม่ต้องพูด ฮะ
THE RITZ CLINIC เนี่ยยัง ยังอยู่ในโครงการที่ริทตรวจเองอยู่
ฮะ
ใช่ไหมซึ่งก็มีสาขาเดียวพี่หนุ่ยเขาก็เป็นคนขี้เกรงใจคนอื่น
ฮะ
นะครับก็คือช่วงที่คลินิกปิดหรือวันหยุดอะไรเงี้ยครับที่เป็นวันพักผ่อนวันเดียวของริทอะไรเงี้ยเขาก็จะ
ฮะ
ทักมาเวลานั้นว่าช่วยเปิดให้พี่หน่อย ฉีดตรงนู้นทำตรงนี้ให้พี่หน่อยอะไรเงี้ยฮะแต่เป็นคนขี้เกรงใจนะ
แล้วคุณหมอก็เป็นคนที่มีจิตใจความเป็นหมอเนาะความอบอ้อมอารีคุณหมอก็ตอบกลับมาว่าฤทธิ์ไม่ว่าง
ครับ ไม่ใช่วางให้อยู่
อ๋ อว่างอยู่ว่างอยู่
วางให้อยู่แล้วก็ได้ดูแลกันมาตั้งแต่ตอนนั้น
จากวันนั้นถึงวันนี้ก้าวเข้าสู่ปีที่6แล้วและสาขาจากสาขาแรกวันนั้นวันนี้คือสาขาที่
สาขาที่10แล้วครับของ The Ritz Clinic ครับ
ไม่ปรบมือให้หน่อยเหรอฮะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ข้างหลังไม่ปรบมือให้หน่อยเหรอฮะ ข้างบนไม่ปรบมือให้คุณหมอฤทธิ์หน่อยเหรอฮะเก่งมากคุณหมอ
ขอบคุณฮะ
งั้น
วันเกิดจริงๆของ The RITZ Clinic คือวันที่ 22 พฤษภาคม อันนี้ก็เลยมาอีกนิดหน่อย2วันเพราะว่าจะได้ตรงกับวันเสาร์พอดี
ฮะ จะได้เจอกับแฟนๆทุกคน่
ใช
ที่นี่เลยพร้อมๆกันพร้อมหน้าพร้อมตาทีเดียวในวันหยุดแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นต้องถามว่าในเมื่อประสบความสำเร็จรวดเร็วขนาดนี้อะไรคือจุดยืนสำคัญที่ทำให้ก้าวมาได้ถึงตรงนี้ฮะ
ครับ พร้อมหน้าพร้อมตา ใช่ จริงๆสิ่งที่ริทเชื่อที่สุดแล้วก็เป็นพื้นฐานอันสูงสุดของ The RITZ Clinic ก็คือมาตรฐาน ครับซึ่งตรงนี้เรา จริงๆแทบจะไม่ต้องพูดกันเลยใครที่ก้าวเข้ามาที่ The RITZ Clinic จะรู้แล้วว่ายาทุกอย่างเครื่องมือต่างๆนะครับที่เรานำเข้านะครับรวมถึงคุณภาพของแพทย์ของเรานะครับเราไม่เป็นสองรองใครเลยในประเทศไทย
อืม
นะครับกล้าพูดคำนี้ได้เลยนะครับซึ่งเราก็คีปมาตรฐานตรงนี้ให้อยู่กลุ่มของ High Standard มาตลอดนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเราพยายามลบ fear บางอย่างของกลุ่มธุรกิจความงามคือเราไม่ทำตัวเองเป็นที่ที่เหมือนหลอกขายหรือทำให้ดูกลายเป็นธุรกิจสีเทาเราทำให้คลินิกความงามเนี่ยเป็นคลินิกที่ทุกคนกล้าที่จะเดินเข้ามาแล้วก็มาคุยกันมาปรึกษาแพทย์นะครับมาวางแผนการรักษากันเพื่อให้
ฮะ
ใบหน้าหรือว่ารูปร่างของเราเนี่ยดีขึ้น
อืม
ใช่ครับซึ่งมันก็เลยเป็นจุดยืนที่ค่อนข้างแข็งแรงของ The RITZ Clinic ที่ทำให้เติบโตมาได้จนถึงทุกวันนี้ครับ
แล้ว
เกิดใครที่งานของการฉีดหรือว่าการใช้เครื่องมือเนี่ยไม่สามารถตอบโจทย์ได้นะครับก็จะส่งไปสู่งานของศัลยกรรมนะครับซึ่งเราก็จะมีอีกหนึ่งแบรนด์เป็นแบรนด์ลูกของ The RITZ Clinic ชื่อว่า Iris Clinic นะครับที่เป็นการผ่าตัดศัลยกรรมรอบดวงตาโดยจักษุแพทย์เฉพาะทาง
อ่า อืม
นะครับก็จะเห็นได้ว่าทุกอย่างเราดึงแต่สิ่งที่เป็นมาตรฐานสูงสุดนะครับเข้ามารวมตัวกันไว้เพื่อให้ตอบโจทย์ผู้ใช้บริการทุกคนให้ได้มากที่สุด
ฮะ ว้าวไม่ธรรมดาเลยแต่ว่าฮะยังไงทำไมถึงเลือกที่นี่และเพราะอะไร
ไงอ่ะ เป็นเด็กรังสิตเก่า
อุ้ย
ต้องบอกว่า
มีความเฟี้ยวฟ้าว
เรียนจบที่ม.ขอนแก่นนะครับจากนั้นเนี่ยก็มาใช้ทุนที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะครับหลังจากใช้ทุนเสร็จเนี่ยเราก็ยังคงเรียนต่อที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์อยู่อย่างตอนนี้ก็กำลังเรียนป.เอกด้าน dermatology ที่ CICM ธรรมศาสตร์อยู่แล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษให้กับ
อ่า
CICM ธรรมศาสตร์ด้วยคลุกคลีอยู่ที่โซนนี้มากๆนะครับแล้วก็แน่นอนคน
ฮะ ฮะ
โซนเนี้ยคือเหมือนเป็นหัวเมืองเป็นห้างเดียวอะที่เราจะต้องมา landing ตรงนี้
ใช่คนเยอะมาก
เรียนเสร็จเลิกเข้ามาหรือคนจากปทุมธานีเข้ามาก็จะเข้ามาโซนฟิวเจอร์พาร์ครังสิตง่ายนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว
ฮะ
THE RITZ CLINIC อ่ะจะไม่มาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร
นี่เห็นไหมล่ะคนเก่งของเราแล้ววันนี้ครับความพิเศษของเราใครฮะใคร
ใช่ เจมแฟนคลับเจมส์จิอยู่ไหนอะฮะขอเสียง
พี่
โอ้
อย่าเขินอายให้พูดชื่ออย่าเขินอายยังไง
พี่เขาอยู่ไกลมากเลยอะพี่เขาเหมือนไม่กล้าเข้ามาใกล้นะครับ เข้ามาอะไรนะฮะ อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงมันจะมีซีนเดี๋ยวรอตรงนั้นน่ะตำแหน่งที่ดีแล้วถ้างั้นเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน
รอแป๊บหนึ่งพี่รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ได้บริหารเส้นเสียงแน่นอนพี่
แล้วพี่เตรียมกล้องไว้เลยนะตำแหน่งนั้นคือดีมากนะครับบอกก่อนตำแหน่งนั้นคือดีมากนะฮะ
คุณหมอจัดให้แล้วเอาล่ะก่อนจะไปพบตัวจริงคุณหมอเล่านิดหนึ่งทำไมต้องเป็นเจมส์จิในงานครั้งนี้ฮะคุณหมอ
ฮะ นั่นน่ะสิทำไมต้องเป็นเจมส์จิในงานครั้งนี้
อันนี้ถ้าหมอตอบไม่ได้ก็ไม่รู้แล้วนะ
ว่าจริงๆเราก็เฟ้นหาครับคนที่จะต้องเข้ามาเป็นเขาเรียกนะเป็นเหมือนหน้าตาของ The RITZ Clinic ของเราจริงๆคัดเลือกเยอะมากเลยนะฮะทีเนี้ยมันก็จะมีแบบเราก็ต้องดูว่าแบบใครที่มี character ที่ใกล้เคียงกับ DNA ของ The RITZ Clinic ของเรา
นี่
นะครับซึ่งเจมส์จิเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกนะติ๊กถูกทุกข้อ นะครับทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากเชิญเจมส์จิเนี่ยเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเราในวันนี้
เขาคือไอคอนแห่งความหล่อและสุขภาพดี
ใช่
ตรงกับความต้องการของ The RITZ Clinic เลย
ถูกต้องนะครับเขาเป็นคนมาดคุณชาย
ถูกต้องไหมฮะ ใช่
ถูกไหมฮะแล้วก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในด้านทั้งชีวิตการงานและชีวิตความรักนะฮะ
และดูแลตัวเองเป็นอย่างดี
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเขาถูกติ๊กถูกมาทุกข้อ จะเป็นใครไปไม่ได้ก็ต้องเจมส์จิเท่านั้น
แฟนคลับเจมส์จิไม่ปรบมือให้คุณหมอหน่อยเหรอฮะ นี่เห็นไหมล่ะ
คุณชื่ออะไรแต่คุณน่ารัก ไม่รู้ว่าคุณเป็นใครแต่ผมไม่ชอบครับ ก็เป็นผม จะได้ไหม ไม่อยากให้คุณมีแฟนฉันได้ไม่จะหายไหม แต่สอนที่อยู่ในคลิปเราเป็นจนคลิปเราและ baby want you want ผมตายจากคุณยิ้ม ผมละลายหากคุณยิ้ม ไว้ใจได้ ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใคร
ครับขอบคุณครับ วันนี้จริงๆก็มีอีกเพลงหนึ่งนะครับ ที่มาร้องให้ฟัง มีใครได้ดูมาตาลดาบ้างไหมฮะ มีใครชอบมาตาลดาไหมครับวันนี้มีเพลงยินดีนะครับเอามาฝากอีกเพลงหนึ่งครับ
ไม่ต้องมีฉันเลย ถ้าตรงนั้นเธอสบายใจจะมีฉันที่ยังจับมือเธอไว้ จะไม่ต้องให้อะไร ฉันสุดหัวใจ จะอยู่ตรงนี้ที่ไม่ เคยไกลแต่เธอยังรักวันใดก็ คิดถึงฉันเบาๆก็พอไม่ต้องทำให้เธอต้องรอได้เป็นรอยยิ้มของเธอก็พอวันที่ฟ้าไม่มีดาว อยู่ข้างเธอเรื่อยไปแค่เธอยิ้มก็เป็นเรื่องว่าให้ฉันได้สุขหัวใจ
เดี๋ยวฮุกสุดท้ายนี้เราลองมาเซิร์ฟกันไหม ลองดู
ไม่ให้อะไร ฉัน เธอรักวันใดก็ยินดี
เสียงดังๆให้กับเจมส์จิรายุครับ
ฮะผมสวัสดีครับ
สวัสดีเจมส์จิ
ผมได้ยินเสียงแต่ผมไม่เห็นตัว
ข้างหลังอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
อ๋อ อ๋อโอเคครับ
รอดูอยู่เนี่ยแฟนๆคุณนะอั้นในใจมานานแล้ว
อันว่ายังไงครับ
เขาอยากจะส่งเสียงกรี๊ดให้คุณมานานมากแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่ทุกคนจะได้ส่งเสียงกรี๊ดให้กับเจมส์จิรายุ
อ๋อ
ได้เลย
แบบคนเดียวเลยคนเดียวเลย
เอาเลย
ขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ นี่
นี่
เป็นไงเป็นไง
คนนี้คนนี้
เอาซื้อครับกลับบ้านไปด้วยกันวันนี้เลย คุณได้ไปต่อแล้ว
ไปต่อฮะคุณได้ไปต่อฮะนี่ถ้าสมมติว่าเจมส์จิไม่มีงานและดีเจนุ้ยมีงานไปกับนุ้ยได้ไหมฮะ ไปกับเจมส์จิ <laughs> เลือกแล้วเลือกแล้วผายมือคนเดียวเลือกแล้วด้วย The RITZ Clinic จะจ้างยาวได้ไหมฮะให้ไปทุกอีเวนต์เพราะชอบเสียงกรี๊ดมาก
ผม
ให้ไปยืนกรี๊ดทุกสาขา10 สาขาของ The RITZ ได้ไหมฮะ ไม่สู้ไม่สู้แต่ถ้าเจมส์จิสู้ไหมกรี๊ด นี่
ชอบมากครับ
นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาละไม่ใช่เรื่องธรรม
ผมชอบมาก ชอบมาก
คุณพี่อย่ายอมนะ คุณพี่ยืนอย่างนี้ยืนมองเงี้ย
ครับ
ฉันก็ทำได้
ตาขวางเหรอ
ฉันก็ทำได้ทำไมขอเสียงคนเดียวฉันก็ทำได้คุณพี่1 2 3
โอ้
เป็นไง
คุณพี่เข้ามาเป็นแก๊งไงเป็นแก๊ง
เป็นไง ใช่
team up
พลัง
อืม
วันนี้มาร่วมงานฮะก้าวเข้าสู่ปีที่6ของ
ครับผม
The RITZ Clinic
ครับ
เพราะคุณ
ใจเย็นใจเย็นฮะ รีบไปไหนครับ
คุณคือไอคอน
ไอคอนนะครับ
ของคนที่ดูแลตัวเอง
อ๋อ
เป็นคนที่ดูดี
ดูดิ
เป็นคนที่สะอาดเหมือนอาบน้ำวันละ 80-90 รอบ รู้สึกไงบ้างที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ฮะเจมส์จิ
จริงๆวันนี้ดีใจมากนะครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานนะครับคือต้องบอกว่าคือผมมาเป็น FC หมอฤทธิ์อยู่แล้วครับ
อุ้ยนี่ไงนี่ไง
แล้วก็คือในช่วงหลังๆผมก็ติดตามคอนเทนต์เขาเยอะมากแล้วก็แบบรู้สึกแบบชอบอะไรเงี้ยครับแล้วก็คืออยากมาร่วมงานแล้วตอนที่เขาถามมาก็คือแบบตอบรับได้เลย
รับเลย
รับเลยรับแน่นอน
FC เลยไหม The Star
FC FC ครับ
คนฟ้าคว้าดาว
FC จริงๆครับ
ตอนนั้นคุณน่าจะยังเด็กๆอยู่อ่ะ
ครับประมาณ7-8 ขวบอะไรอะ
เขาอยู่มานานต้องยอมเขา
เอาเลย
ต้องยอมเขาต้องยอมเขาจริงๆวันนี้เขา แนะนำในฐานะนักร้องนักแสดงไม่ได้แล้ว
ครับเป็นอะไรครับ
ต้องเป็นผู้บริหารสูงสุดของ The Risk
อ๋อ ของ The Risk Group
นี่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 
นี่เป็นไง ผม FC ตัวจริงครับ
นี่นี่ตรงนี้แหละ
เป็น FC ตัวจริง
นะครับ ต้องบอกว่าเจมส์จิเขาเป็นคนที่แบบดูดีมาก
ครับ
หล่อ all the time handsome all the time ใช่ไหมฮะ ใช่ไหมฮะกรี๊ดสิพี่กรี๊ด เออเนี่ยต้องการทั้งงานนี่ต้องการสิ่งนี้ด้วย โอเคไหมฮะ หล่อ all the time handsome all the time
ครับผม
คุณแล้วก็เราจะได้เห็นในบางภาพบางส่วนที่คุณจะแบบว่าออกกำลังกายอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
เออแบบนี้ดูแลตัวเองดีมาก บอกเคล็ด
คือต้องเรียกว่าค่อนข้างจริงจังแล้วกันนะครับแบบมีเรื่องแบบว่าการคำนวณการนอนการกินแล้วก็ออกกำลังกายแต่ละอาทิตย์ก็ค่อนข้างหลากหลายแล้วก็หลายวันอะไรเงี้ยครับ
หรอ
มันดูเยอะแยะแหละพี่หมายถึงว่าแบบ หลายๆอย่างเลยอะไรเงี้ยครับแต่ว่า
เออ
คือทั้งหมดทั้งมวลแหละผมว่ามันเป็นเรื่องยิบย่อยๆแหละครับถ้าเกิดว่าใครสนใจผมว่าลองแบบสมัยนี้ก็แบบมีเยอะแยะมากมายแล้วที่ให้ศึกษานะครับผมว่าก็ลองแบบลองไปลองทำดูผมว่าในมวลรวมอะทั้งร่างกายจิตใจแบบว่าผิวพรรณอะไรเงี้ยมันก็จะดีขึ้น
อืม เออ
แต่ว่าก็อย่าลืมนะครับเพราะว่าผิวพรรณพอสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ
อุ๊ยเอาแล้ว
อย่าง The RITZ Group เนี่ยฮะ
อุ้ยนี่นี่นี่
นี่คือต้องบอกว่าคือจริงๆผมก็แอบตามเขาใช่ไหมคือด้วยความที่เขาเปิดสาขาเขาเพิ่งเปิดวันนี้เปิดที่นี่ด้วย
ใช่ใช่
อันนี้สาขาใหม่ล่าสุดแล้วก็คือผมเห็นในหลายๆสาขาแบบมีเครื่องมือเครื่องไม้แล้วก็แบบมีคุณหมอที่แบบใจดีที่คอยที่จะให้ consult เราได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ผมว่าก็เป็นอีก part หนึ่งที่จะทำให้เรียกว่าเราสมบูรณ์แบบในแบบของเราเองShine Your Way
อุ้ย
เข้าคอนเซ็ปต์ไหมฮะ
ตรงคอนเซ็ปต์ทุกอย่างเป๊ะเป๊ะมาก
ขอเสียงได้ไหมฮะ
บอก เธอมานั่งตรงนี้มา เธอมานั่งข้างหน้าดีกว่า
ชอบมาก
ชอบมากเลยอ่ะเออ
ซื้อครับซื้อแล้วครับซื้อแล้วผมซื้อแล้วผมซื้อแน่นอน
ซื้อนะซื้อนะเออ
ครับ ดึงความเป็นตัวเองออกมาให้แบบมากที่สุดแล้วก็ดูแลมันอย่างดีที่สุดอะผมว่านั่นคือความงามนะครับซึ่งความงามนี้มันก็อยู่ในตัวของทุกๆคนอยู่แล้ว
เออ
ก็อยากให้ทุกคนได้ดูแลแล้วก็ใส่ใจตัวเองครับ
ครับเป็นตัวเองในรูปแบบที่ดีที่สุดปรบมือให้กับเจมส์จิกันได้ไหมครับทุกคน เออ เอาล่ะวันนี้มาแล้วแฟนๆมาเยอะมาก
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ไม่ได้มาธรรมดาไม่ได้แค่มาร้องเพลงสองเพลงเท่านั้นเพราะวันนี้จะมอบ moment สุดพิเศษให้กับ lucky fan ของเรา10คนด้วยกัน
อ๋อโอเคครับ
นี่นะฮะและ10คนนั้นรายชื่อของ10คนอยู่ในมือของนุ้ยแล้วแต่นุ้ยไปไว้ตรงไหนก็ไม่รู้ฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
หล่นไปแล้ว
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
อ๋อยังอยู่แล้วครับ
ยังอยู่ครับ และนี่คือช่วงเวลาสำคัญของเราฮะกับ session ของเกมนะครับที่จะเชิญชวน lucky fan 10 ท่านผู้โชคดีของเราที่ทุกท่านครับ เดี๋ยวจะมีการเคาน์ดาวน์นะครับทุกคนครับไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อที่จะเป็นการร่วมเฉลิมฉลองการก้าวเข้าสู่ปีที่ 6 ของ The RITZ Clinic ของเราอย่างเป็นทางการและนี่คือสาขาที่ 10 ของ The RITZ Clinic ด้วยกับศูนย์การค้า Future Park นั่นเองนะครับถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ ทุกท่านครับขอเสียงปรบมือดังๆ